โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก่อนที่จะไปดูคลิปที่ผมก็จะมีเว็บเติมเงินมาแนะนำให้ทุกคนนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ UPay แล้วนะครับก็มีบัตร Garena เติมเกมสุ่มของ item code มีขายเยอะแยะเลยนะครับก่อนแรกเราก็เข้าสู่ระบบก่อนล็อกอินด้วยเฟซเลยแป๊บเดียวง่ายๆเรียบร้อยวันนี้ผมก็จะไม่ได้มาซื้อบัตรเติมเกมนะทุกคนแต่ว่าผมจะมาสุ่มของรางวัลเดี๋ยวเราเติมเงินกันก่อนเลยกดเติมเงิน ตัวนี้นะ เห็นไหมเบอร์เขานี่แล้วก็ไปโอนใน wallet แล้วก็เลขอ้างมาใส่พอใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็เติมไปยืนยันปั๊บเรียบร้อยเติมมาแล้วเราจะมาสุ่มของรางวัลนะวันนี้เข้าของสุ่มของเลย ทีนี้เราถ้าเราสุ่มได้ของรางวัลเราก็จะมาดูตรงที่ดูสุ่มของรางวัลนะทุกคน เอาละครับกล่องแรกเริ่มกันเลยนะครับไม่ต้องพูดมากคำเพลงสุ่มไปเลย ดูที่ดวงนะครับผมผมไม่มีแบบเงินเติมเกมผมก็จะมาเติมสุ่มนะครับเฮ้ยกล่องแรกยังไงเฮ้ยสามสิบชิวว่ะเอาว่ะ สุ่มต่อไปผมไม่ได้รางวัลไม่ได้รางวัลโอ้โห สุ่มต่อไปอย่ารอรีรีละ อยู่ที่ดวงครับใครอยากโหลดเดี๋ยวใครอยากสุ่มเว็บแล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description บัตรหนึ่งพันมาแล้ว True Money Wallet บัตรหนึ่งพันได้บัตร True ครับผม ไง ได้ไม่ได้โอ้โหไม่ได้โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปเติมเกมกันเลยนะ ดูของรางวัล ถ้าใครอยากสุ่มเหมือนผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เราเขานักเขานอกก่อนนะครับนะ เรียบร้อยได้แล้ว ขึ้นมาต่อ โอเคนะครับเพจก็เข้ามานะ ผมก็จะมาสุ่มของนะ ไอ้ของเนี่ยของใหม่กระทะร้อนอะไรเนี่ยอยากได้ชุดไอ้นี่วะมันเรียกว่าอะไรวะ เนี่ย เหมือนไอ้เนี่ย ชุดอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ผมกระทะไดมอนด์ตอนเช้าผมสูบไปตั้งเยอะผมจะเปลี่ยนสลับนะผมอยากได้ชุดที่นั่นอ่ะเหมือน เรียกว่าแล้วไมค์คราฟอะเหมือนไมค์คราฟอะไม่ได้ผมจะเอาจนได้นะไม่ได้วะ ไม่ได้เปลี่ยนอีก ได้ไม่ได้โอ้โหไม่ได้วะผมมีแล้วนะชุดเนี้ยหมูก็มีมาแล้ว อยากได้ชุดไมค์คราฟอะ ไม่ได้ ไมค์คราฟ ไม่ได้อะผมมีแล้วนะพวกเนี้ย ได้แค่ชุดไมค์คราฟอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ย เกินมาอยู่ผู้ชายอย่างนี้อย่างเดียวดูดิ โอ้โห จบจัดอะน้องๆดูดิกินเพชรไปตั้งหลายร้อยแล้วแหละ เฮ้ยจะไม่ได้จริงหรอ เกินไปหรือเปล่า เฮ้ยไม่ได้จริงๆเนี่ยเปลี่ยนแบบเยอะแล้วเนี่ยเอ้ย มาเลยชุดใหม่ครับของข้า โอเคนะฮะผมก็ได้มาแล้วนะชุดนี้ชุดแรกด้วยเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะ ใส่ชุดนี้ก่อนอย่างจ้าบอือหือ โอเคโอเคไปดูคลิปกันต่อเลย
อ่ะพี่ขึ้นทางพี่โดดทางเต็นท์เลยเนี่ยในสะพาน
มา อันนี้งัดเลยหรือเปล่า
สะพานสะพานวิ่งทางสะพานเลย
โดดทางอันนี้เหรอสะพานไม้ไผ่เนี่ยเหรอ
อืมเนี่ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
ผมไปไหนนะมันผมได้ยินไม่ชัดเลย
เนี่ยสะพานสะพานพี่สะพาน
สะพาน
ถ้าไม่โดดสะพานโหนสลิงไปก็ได้เนี่ย
เที่ยละ
เฮ้ยพี่บิ๊ก
ชิบหายแล้ว
ไปไม่ถึงวะผมโหนสลิงไป
ครับ
อ่ามันเปิดไมค์ในเกมได้ป่ะนี่
นะ
เมื่อกี้ผมได้ยินพี่เอ็กซ์ในเกมไง
เออผมเปิดไมค์ในเกมอยู่เนี่ย
ไม่ได้ยินนะพี่
ไม่ยินเหรออ่ะพี่ปิดก่อน
ไอวิวไปไหนสลิงเหรอ
เออผมว่าไปไม่ถึงอ่ะ
โอเค
แผนที่มันได้นี่ใหม่ป่ะพี่เห็นปะมันมีแบบว่าแบบ
เฮ้ยมันเปลี่ยนใหม่เยอะเลยนะพี่เอ็กซ์ โกดังก็เปลี่ยนใหม่เหนือบีมาก็เปลี่ยนใหม่เหนือบีมาเล่นยากเลยอ่ะทีเนี้ยไอ้โลงโม่อ่ะ
พี่วิกพี่วิกลงตัว
เหี้ยซวยละ โดนดักหน้า
ตัวพี่
ต้องรีบวิ่งมานะพี่มันมันมาลงมาลงบ้านไหนเนี่ยพี่เอ็กบ้านตรงนั้นอ่ะ
ใช่ครับ รีบแล้วรีบแล้ว รู้แล้วรู้แล้วบ้านคนรวยอ่ะ
ก็บ้านไม้ ใช่แล้วมันจะไอ้นี่มันจะขึ้นพีค
ซ้อมทีมนะครับทุกคนไม่ได้เปิดให้เข้าเล่นนะครับขอบคุณพี่เจโปนะครับสำหรับห้าสิบอะไรนะ ห้าสิบหัวใจขอบคุณมากครับ
พุกระวังนะ
แล้วทำไมคนมีสามสิบสองคน what the มีกี่ทีมเนี่ย
มาไม่ครบมาไม่ครบบทแพทเปิดอะไรไม่เสร็จมั้ง
อ๋อเออใช่ใช่ สวัสดีพี่เอ็มครับ
อืมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
มีแม็กอันนั้นเข้ามาด้วยวะแม็กเปลี่ยนเร็วอะ
เออแม็กเปลี่ยนเร็วอะ แม็กทอง
มันก็ มันก็ต้องเหมือน พับจี แหละ พับจี ก็มีนะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มีเปลี่ยนเร็วมีเพิ่มแม็กสามารถเลือกใช้ได้เยอะ
ผมชอบที่เปลี่ยน map นี่แหละ
เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันบังคับง่ายขึ้นว่ะ
มันลื่นขึ้นนะ
เออจริง เลื่อนขึ้นเยอะเลยอ่ะ อ่ะต้องเลื่อนดูดู
มันเป็น
stream มัน
ฟาร์มคนละตัวนะพวกแม่งฟาร์มพลิกหมดแล้วเลย
สวัสดีทุกคนนะครับอ่าดีใจด้วยนะครับใครที่ได้แม็กไปนะครับ
โรงงานแม่งก็โรงงานมันก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะ
โรงงานเปลี่ยนไอ้นี่ก็เปลี่ยน
โรงงานเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน
ลูกบอลลูกใหญ่อยู่ห้องตรงกลางเหรอ
คลิปเมื่อวานพี่ลงไงครับคลิปอะไรอะ
ผมชอบอันนี้ เออแต่ยังไปไม่ครบว่ะหอดูดาวเอยอะไรเอยอย่างนี้นะก็น่าจะเปลี่ยนนะ
ซองเก่า ไม่นะหอดาวไม่น่าเปลี่ยน
ใช่เหรอ
ใช่ ถ้าเปลี่ยนเขาก็ลง TikTok กันนะพี่บางคนแบบประเทศนอกเนี่ยเขา ไม่นั่นใช่ไหมเขา
ต้องเอาตรงนี้ออกเลยว่ะโล่งเลยว่ะ
อี พี งั้นอะไรวะน่ะ
ขอบคุณไข่นะครับผมใครยังไม่กดไข่อย่าลืมกดไข่นะครับโอ้ยเอาว่ะขอบคุณมากครับพี่เจโปครับ
เอาเล่นใหม่เล่นเป็นไงบ้างก็เล่นปกตินะครับไม่ได้เป็นไง
ต้นตาลนั่งเล่นกับของเล่นรอนะแล้วป๊าป๊าไปซื้อ ซื้อขนมให้โอเคไหมโอเคนะ มีคนบอกว่า X เอ็ม แปด แล้วก็ เอ เอ็น โอ้ยตรงนี้ออกโล่งเลยวะกับ เอ เอ็น เก้าสี่ เขาปรับใหม่นะเล่นดีมากแต่ผมยังไม่ได้ลอง
เอเนี่ยควรจะดิ่งน้อยลงกว่านี้
เอ เอ็น อ่ะใช่ไหมพี่
เพราะมันเพราะมันช้าอยู่แล้ว
เอโอเอนะผมว่ามันควรจะแบบเป็นเหมือนพวกสกาอะไรเงี้ยเออเหมือนไอเค
แล้วก็ damage แรง
เออมันช้า
กระบอกเลยนะเหมือนไอเคกระบอกนึงเลยนะไอสกาไอไอนั่นนะ
แต่เสือกยิงช้ากว่า
เสือยิงช้างธรรมดาเชือกไอ้นี่ด้วยเป้ากระจายด้วย
เฮ้ยบนบนบนผมมีเอ่อสามสี่ห้าครับข้างบนเนิน ขึ้นมาดักเนินได้นะเนี่ย ตรงบ้าน L บ้านอะเออนั่นแหละตรงหน้าเองอะ
หน้าผมเนี่ยเหรอ มันอยู่ตรงไหนอ่ะพี่ข้างหน้าผมเลยเหรอ
บ้าน L บ้าน L บ้าน L ล่าสุดนี่ไงบ้าน L เห็นแล้ว เห็นหัวโผล่ๆอยู่ตรงต้นไม้ป่ะเห็นป่ะสีแดงๆอะตัวแดงๆอะ
เราเห็นได้ผมตรงนี้ก่อน
ที่สามร้อย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับแจ็คแป๊บโฮโฮโฮ
ผมต้องเล่นนี้
บ้าน L โรงพยาบาลมีชัวร์เนี่ย แต่บ้าน L เห็นอยู่แล้วเนินหน้านี้ เนี่ยเห็นปะตรงสลิงใกล้สลิงอ่ะใครอยู่กับผมอ่ะน่าจะเห็นด้านซ้ายเห็นปะสองตัวละ นั่งลงดิพวก
เอาเด็กเอาขวาไปเอาเด็ก
ใช่ใช่อ้อมขวาไปยิงขู่ปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะขึ้นทางนี้ให้
ถ้าขึ้นทาง ถ้าขึ้นทางผมเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่า
เออ
มันอยู่ไหนพี่วิทย์
อยู่ตรงเนี่ยต้นไม้ติดบ้าน L เลยอ่ะพี่ ต้นไม้ที่ตรงกับสามร้อยสามสิบต้นแรกอ่ะ
เฮ้ยผมจริงผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมไปไปชี้ใกล้ๆถ้ามันถ้ามันไม่เห็นผมนะเนี่ย แล้วมันมัน
มันเห็นละมันเห็นผมละ ล่อล่อความสนใจให้แล้วทางขวาพยายามดันเข้าดิ
เออ
เดี๋ยวทางนี้ล่อให้
ดูมาละมันจะได้เออสวย
เข้าหัวเข้าหัวสองเข้าหัวสองนัด
โอเคโอเค
ไปไปด้านขวารีบดัน
ตัวจุดตัวจุด
เจ็บหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บ
รวยหนึ่งรวยหนึ่ง
สวย
ขึ้นมาซ้อนหน่อยขึ้นมาซ้อนหน่อยพี่พุกใจเย็นพุกใจเย็น
ตอนแล้วตอนแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อยู่บ้านพยาบาลพุกใจเย็น อยู่ตรงระเบียงระเบียงระเบียง
อีก
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยเกือบล้มแล้ว
ไม่มีบอกช่วยนะพี่
ผมล้มผมรอดผมรอด บ้านบ้านบ้านพยาบาลสองตัวชั้นบนชั้นล่าง
เออมันอยู่สองตัว เพกชูไปผมล็อกให้อยู่
เคลียร์บ้าน L ได้ไหมชุบเสร็จแล้ว เดี๋ยวป๊าป๊าเอาให้ลูกต้นตาล ต้นตาลเดี๋ยวป๊าป๊าเอาให้
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งข้างในนั่นเลย
เดี๋ยวอ้อมขวาแล้วชิดเลยไปเร็วกัน
ที่ล็อกหัวอยู่
ไปรถหลังหลังรถมาใหม่ว่ะตีใหม่มาว่ะ
เออมีข้างบนเนินระวังหลบก่อน
หาหาหาก่อน
ตีใหม่มาตีใหม่มาตีใหม่มาพี่เข้าเข้าเข้าก่อนเข้าก่อน เราต้องเคลียร์พยาบาลแล้วเนี่ยสองตัวเอาปะ
มีรถนี่ไงเราเอารถไปชิดเลยเอ้ย
เอ้า
มันพีคมันพีคยิงต้องไปวอซ้ายต้องไปวอซ้ายบ้านพยาบาลยิงชุบได้พี่
ล่วงหนึ่งมันล่วงหนึ่ง ขบวนมันล่วงล่วงหนึ่ง
บ้านพยาบาลน่าจะไม่อยู่แล้วเพราะงั้นถ้ามันซ้ำมันได้ซ้ำนานแล้ว
ใช่น่าจะถอย เรามีรถเนี่ยเราเราเราลองทำเร็วเลยว่า มันมาแล้วนี่
อ่า
ตั้งแล้วอะ
อืม
ล่วงหนึ่ง
สวยผมว่าเอาเอาเอาข้างหลังก่อนเนี่ยตัวเดียวหนึ่งตัวตัวหนึ่งนั่นน่ะ
หลุมบนสองหลุมบนสองหลุมบนสองไม่ว่าอยู่อยู่ใกล้เราเนี่ยไม่กี่ตัวหรอก
เฮ้ยนี่ไง
ตัวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้นน่ะข้างล่างอ่ะตัวสองตัว
ใช่ใช่ใช่
เข้าล้มหนึ่งแล้วอ่ะ
มันมีบ้านพยาบาลอีกพี่มันมีตัวล็อกอยู่อะพยาบาลไม่แน่ใจว่าไปถ้าเราไปออกไปว่าเขาพยาบาลยิงเราล่วงเลยนี่ มีไอ้บอลไหมล่ะถ้ามีไอ้บอลเอาได้เลย
ไม่มี
มีลูก
ไม่
เนี่ยเนิน
เดียว
ไอ้พุกมีเอาดิ
หลังไอวอลเนี่ย
เออ
อยากได้มันจังเลยวะ
เอาปะไอ้พุกเอาปะ
อุ้ยเอ้า ไม่ใช่ระเบิด
ไหนวิ่งลงไปแล้วยิงได้ ล่วงล่วง
สวย
สวยสวยเดี๋ยวตัวบนเนินทีนี้
อย่าห้าวน้องมะนาวมันแพง
กี่บาทอ่ะมีตังค์
กี่บาทอ่ะเออมีตังค์อ่ะครับรวยอ่ะอืม
เออ ไปซื้อ
<laughs>
เอาเอาเฉยนะเอาเรื่องนะ
เมื่อกี้ผมไม่ได้เอาเฮ้ยมาอีกแล้วรถมาอีกแล้วซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือจะขึ้นมาบ้านไฟไอ้เนี่ยบ้านอะไรวะตรงมันรถติด รถระเบิด
ไอ้บิวไอ้บิว
ล้มหนึ่ง
ร่วงสอง
ผมหนึ่ง
ร่วง
ไป
แต่หนึ่ง
หมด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 
ห้าวได้มะนาวไม่แพง
กระสุนหมดว่ะกระสุนหมดว่ะ
ข้างล่างมีพี่มาเอา
อย่าห้าวไอ้น้องระวังท้องเสียนะจ๊ะ
เออ
มา
งง
<laughs> งงดิ
<laughs> งงแดกเลย
งงดิพูดหาแล้วก็ไม่รู้
โอ้โห
เพจใหม่ๆก็โอเคหน่อยเนาะ เล่นแต่แบบเดิมๆเบื่อแล้ว
ใช่พี่โอ้โห
ต้องอัปเดตครั้งใหญ่ๆให้มีอะไรตื่นเต้นหน่อย
มี airdrop ตกตรงนั้นเหรอพี่
อัปเดตหน่อย
มี airdrop ตกตรงนู้นไกลๆนะ
เช็คขาตั้งก่อนตรงป่ะ
มียาแบ่งวะศูนย์กล่องเพิ่งรู้ตัว
ตรงนี้มี
ยายามียามีมี
ไอ้บอลไม่มีนะ หมดละ
แบ่งนะแบ่งแบ่งให้ลูกหนึ่ง
ไอ้บอกกับพี่มีสอง
พุกมาตรงนี้
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับมาถึงก็ด้วยทักทงทักทายกันเลยมาถึงก็ซ้อมหนักเลยครับเนี่ย แป๊บนึงนะเดี๋ยวขออนุญาต เช็คหมดเด็กอันนี้ อ่ะโอเคดีครับสวัสดีครับคุณฟิวน้อยสวัสดีครับคุณการสวัสดีครับดีครับพี่บาว
อย่าห้าวนะพอดีโทรศัพท์มันแพงเออเออได้ได้ได้อย่าห้าวนะโทรศัพท์แพงนะ
ตั้งอยู่พี่นะ
ไปเดี๋ยวป๊าป๊าไปเอาให้แล้วก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวป๊าป๊าไปซื้อนมให้ด้วยโอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคไปไปนั่ง
โอเคโอเค
เออ ต้องตกลงกันก่อนไม่งั้น stream ไม่ได้ซ้อมก็ไม่ได้
เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้เหมือนมีคนโดดร่มมาจากข้างหลังเลย
โดดร่ม
พี่ขอดูก่อนว่ามีการอัปเดตวง วงอยู่กับเราเนี่ย คือไม่ต้องบนปะ
ขอบคุณพี่เจโปนะครับ
สวัสดีครับพี่สุดหล่อสวัสดีครับผม
ไปเลยใช่ไหมพี่ อ่ะผมนำให้เลย
เฮ้ยลูกปืนมีลูกกระทะด้วยว่ะโอ้สวย
ฮะ
ไอ้ปุ่มยิงไงเวลาจับกระทะ
อ๋อ
มีอะไรใหม่ๆไหม
ผมอุตส่าห์บอกทีนี้ผมขอดูตั้งค่าพี่หน่อย <laughs> จะมี
แต่พี่รู้ว่ามันลื่นจริงอ่ะลื่นแบบ
อ่ะ
ได้ง่ายอ่ะ
นี่ครับตั้งค่านะ
อืมใช่ใช่
ทำไมมันมันทำให้นี่ต่ำจังวะ
เออมันต่ำไหม
ดีแล้วโอ้โหสูงสูงไปทำไมนะ
ดีดี กล่องเอาออกปะวะ
มันอยู่บ้านแอลบ้านกลางบอกว่าวะ
คือเอาแบบ แต่แบบนั้นสุ่มนั่นก็ยังเจออยู่นะ
แบบเดินทางลำบากเหรอ
เออ
ไม่รู้นะผมยังไม่เห็นอ่ะ
อืมทำต่ำลงจริง เอาเรานั่งมุดได้ไหมมุดไม่ได้แล้วดูดิอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าขับรถมาชนแล้วจะมุดยิงกันอย่างเงี้ยพี่ มุดอย่างงี้ไม่ได้แล้วใครมาชาร์จคือซวยละ
ได้ ต้อง ต้องชาร์จแล้ว
เออชนคือชาร์จอย่างเดียว
คือดีแล้วต้องต้องวางกับดักระเบิดอย่างเดียว ของในตู้โกโคตรเท่มันเป็นไอ้นี่เด็กใช่ป่ะ
เหมือนอเวนเจอร์อะ
มัดมัดไรเดอร์ ดีครับสวัสดีทูมอร์โรสวัสดีครับผมสวัสดีปลาฉลามด้วยนะขอบคุณบัตรที่แค่จาก
การ Shopee หรอไม่ใช่นะครับ
ชิงเกอร์ด้วยนะครับผม
ขอบคุณเจ้าอะไรนะครับกระต่ายแล้วก็ฟาง
เออนี่แหละสี่คนพร้อมกันมันต้องแบบนี้ อย่าให้มันเงียบเหงา
ยังไม่เงียบเหงา
เฮ้ย เฮ้ยผมเห็นมันรับอยู่เนินวะ
นี่เหรอ airdrop ที่มันเรียกเหรอ
เออเอออยู่เนินอยู่เนินเนินตรงสลิงนั่นนะ
เอาไงพี่พี่เอก
ก็ตรงนี้
ปล่อยมันไว้หรือเราจะไปฆ่ามัน
ไปเดี๋ยวไปอ้อมขวาบ้านเขียวนะ ไปเช็คบ้านเขียวก่อนจริงอ่ะ
ไป
หลังยิงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
หัวแตกแล้วโอ้โห
ตรงไหนจริงพี่
ไอ้ตรงนั้นแหละ
กระโดดอยู่หรือว่าอยู่เฉยๆกินนี่พี่
ที่พี่เดินหมุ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 นอยู่
พี่จะวัดกับมันใช่ไหม
อะไรตีใครวะยิงหัวแม่นเกินแล้ว
ยิงคมยังวะ
อ้อมเอาเลยได้ไหมพี่
ไปดิไปดิ
ผมมาแล้วนะ
เออ
ผมได้เนินละ
อยู่เนินเนิน
ยิงโดนให้หน่อยได้ป่ะมีใครยิงโดนให้ได้ป่ะ รู้เรื่องอ่ะ
ไม่โดนพี่ไม่โดน
ยิงไม่โดนเอาโอเค
มันไปดักข้างหน้ามันดีกว่าเอาเอาเลยนะ
อู้เข้าหัวแล้วเฮ้ย
เนี่ยมันยิงคมมากเลยนะพี่โอ้โหไม่ไหวว่ะ
อี พี คาราเมลโอ้โหเพิ่งรับเข้ามาดีกว่า ยิงกูตายอีกคันนี้
ผมว่าเข้าซ้าย
ลงเนินไปอีกลงลงต่ำไปอีกไอ้ปุ๊กถ้าจะไปลงต่ำไปอีกไปถึงเสาไฟฟ้า
กลับมาไม่ดีกว่า
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอาตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
ใช่
วิ่ง
ใช่
ใช่
สอง
ตัวเดียวก็บ้าแล้วพี่นะพี่อยู่นะเต็มเลยอ่ะ
โดนหัวหนึ่งนัดถอยแล้วมันถอย
แล้วผมไปดักหน้ามันนะ
อืม
อ๋อคิดว่าคิดชายสี่คาราเมลเหรอ
ลงต่ำไปปุ๊กถูกแล้วนั่นแหละอย่าไปหยอง
ไม่ใช่คาราเมลไม่ใช่เจมส์คาราเมลนะ
ดูดู
คนละคน
เฮ้ยมันยิงคมมากเลยวันนี้เนี่ยมันน่าจะใส่ล้อล่าด้วยแหละดูแล้ว
พี่รับมาเหรอหมายถึงว่าดูจากประวัติเหรอ
อืม ใช่ดูจากประวัติดูจากหลายๆอย่าง
มันอยู่หินอะหิน ข้างล่างสลิงอะ
วิ่งแล้ว
คือเอโปรไฟล์มันบอกทุกอย่างเลยวิธีการเล่นของเรา
หินต้องลดป่ะปุ๊ก
นี่มานี่แล้วมาเลยมาเลยมันมานี่แล้วมาตรงพิวแล้วนี่
อืมใช่
มาตรงเนินแล้ว
เออว่ะ
อ่าที่พิวจะบอกไม่ได้อยู่ตรงรถเนินตรงรถสองตัวบ้านไม้สามหลังมีสองตัวคุณภาพกัน
เนี่ยเดี๋ยวเตรียมเอารถไปใส่เลย
ได้บวชเหรอห้าห้าทำวัดเพียกอัตรายิงหัวทีมสี่จะอันดับสี่สิบสี่บวกเทสได้ไหม
เอารถไปชาร์จมาเลยป่ะล่ะ
เทสมันถึงเทสเข้าแคนเหรอ
ไปไหมล่ะ
มาดิมีสองคันเนี่ย
เอาอยู่แล้วเอาดิ
ใจเย็นพี่ใจเย็นลอยปุ๊บด้วย
ขอจุดก่อนมาร์คจุดโชว์หน่อยดิ
ไม่เวลาขึ้นรถอะแผนที่มันมองโคตรอันนี้ละเอียดเลยอะ มันเหมือนแบบปรับแผนที่เล็กลงแล้วไอ้น่ะ
หลังไหนหลังไหนหลังไหนขอดูดิ
นี่นี่ตรงนี้ ตอนที่เห็นสองตัวนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อมาร์คไอวิวเป็นสีเหลือง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<coughs> กลัวปะล่ะ
หรือว่าจะรอก่อนนะ
เอ้าก็รอรอให้สิบสี่คน
ยิงเล่นเล่นก่อนได้เล่นก่อนได้รอก่อนได้
เออ ไม่เวลามันมีปรับแผนที่ใหม่เวลาขึ้นรถแผนที่มันขยายเล็กลงนะ
เหรอ
เออผมมันมีแม่ปรับไหมอ่ะอันนึงอ่ะมันปรับ ดูข้างหลังก่อนอ่ะ เออเราไปเอาบ้านนั่นนี่มาพี่ไอ้ ไอเนี่ยตรงที่เรียกไอ้ดอกเนี่ยบ้านสามหลังเนี่ย
พี่เรียก airdrop ก่อน
ทีมแข่งเต็มยังครับ
ยังไม่ได้เลยครับนะ
ทีมแข่งตอนนี้อ่าจริงๆ test อยู่ test อยู่นั่นแหละที่นี่แหละ ที่ อี เอ็กซ์ พี นี่แหละที่ลงที่ค่าพี่เมื่อกี้เนี่ย มีคาราเมลมี
เพ่ว่าพี่พี่มันบอกกันพี่ เราขยับไปปะมันบวกกันเนี่ยพี่ปะ
พี่เพิ่งเรียก airdrop จะไปเลยก็ได้พี่
อ่าแจมได้นะใครแจมได้นะสวย
ยังไม่เอาของ
นั่นแหละแจมได้แล้วล่ะ
เฮ้ยเข้าหัวมาปุ๊บดูดันก่อน
เอ ดับเบิลยู
เหล็กอะ
เฮ้ยวิวโดนอ่ะบ้านด้านหน้าวิวอ่ะปุ๊ก
ไอ้ดอก ไอ้ดอกขวา
ร่วงเลย
นั่นแหละสวย
ไอ้ดอกอยู่นะไอ้ดอกอยู่นะ
ก้อนหินก็มี ก้อนหินก็มีพี่เอาก้อนหินดิพี่
เอ้าตามอีก
โอ้ยเจ็บหนักโดนไปหนึ่งเออโดนหนึ่งนัดเต็มเต็มตัวเลยสวย
ร่วง
ทุกทีมีใบ ใบเกิดอะ
กูกูเล่นไปเดี๋ยววิวชุบเอง
อืม
พี่อย่าคานไปข้างล่างเดี๋ยวมันโดนยิงนั่นนะ
อืมข้างบนนี่มีแล้ว
ไม่เฉยพี่
เพชรครับที่ส่งคลิปไปแล้ว คือมันเยอะมากอ่ะพี่กำลังไล่ไล่ดูอยู่นะครับน้องๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า โอเค thank you
มีรถอยู่ใช่เหรอรถเข้ามาดินั่นนะเข้าไม่ได้แล้ว
เลวอเก้าลูก
เฮ้ยขอหน่อย ขอหน่อยขอขอหน่อย รถยังอยู่ป่ะพี่
นี่ไงด้านหน้าพี่ นี่นี่เจอแล้ว เอ้าตาย ตายไงวะ
โดนยิงไงพี่
ระวังคาเมลเดอร์คงจัดเลยนะ แต่ตายกันยิงหัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ยังอยู่อยู่นี่ไอวอยังอยู่นะ
เอาเหรอ
แต่ว่าที่จะตายไปสอง
ล่วง ล่วง เหลือสองตัว
เหลือสองตัวที่
เดี๋ยวกูลงไปนะ
อีพีอ่ะ
ไง
นี่แหละนี่แหละ
ผมจริงหรือเปล่า
เข้าเลยน่าจะโดนระเบิดวิว
ลองของมาลองของ
โดนล่วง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 
สวย
ล่วงล่วง
คมจริงหรือเปล่า อยากลอง
เนี่ยตัวเนี้ย อันนี้น่าจะไขว่า
นี่นี่ข้างในหน้าวิว
ขอได้ไหมล่ะ
อาวิพี่ขอ
เย
คมจริงหรือเปล่า
โอ้้อุตส่าห์ตั้งไอ้วอลกระแทกหน้าให้โชว์แล้วเนี่ย
คมจริงหรือเปล่า
เอสสามที่ยังแข่งอยู่ไหม ก็ต้องดูก่อนนะครับ นักบูในนะ
โหดไหมทุกคน